สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง Silver Journey ค่ะ จะมาอัปเดตนะคะ พยากรณ์ซากุระบานญี่ปุ่น 2025 ค่ะ ก็ทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่สดใหม่จากช่องเรานะคะ ก็เริ่มที่แรกเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือที่โตเกียวนะคะ ตอนนี้ที่โตเกียวก็เริ่มบานแล้วนะคะ ที่อุเอโนะก็กำลังสวยเลยนะคะ ก็คือว่าตอนนี้โตเกียวเข้าบานเร็วขึ้นนะคะ เลื่อนการบานขึ้นมาเป็นวันที่ 30 มีนาถึง 7 เมษายนนะคะ ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นสัปดาห์นี้เนี่ย ก็น่าจะได้เห็นซากุระกันแล้วค่ะ แต่ว่าถ้า full bloom จริงๆเลยเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนที่ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นที่ฟุกุโอกะค่ะ ฟุกุโอกะที่ถัดไปนะคะ ก็จะโอกะเนี่ยเขาก็จะเริ่มบานประมาณวันที่ 1-8 เมษายนนะคะ ก็ประมาณต้นเดือนเมษาเลยค่ะ ใครที่ไปเที่ยวช่วงนั้นก็รับรองว่าได้เห็นแน่นอนค่ะสำหรับที่ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นที่โอซาก้าค่ะสำหรับที่ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นที่โอซาก้าโอซาก้าก็จะเริ่มช้านิดนึงนะคะ ก็คือวันที่ 5-13 เมษายน ก็คือว่าสำหรับคนที่เดินทางช่วงก่อนสงกรานต์ก็ถ้าไปโอซาก้าหรือเกียวโตเนี่ยก็จะได้เห็นซากุระแน่นอนนะคะ full bloom เลยค่ะ ส่วนคนที่เดินทางไปในช่วงของปลายเดือนเมษายนนะคะ ก็แนะนำค่ะว่าให้ไปส่วนคนที่เดินทางไปในช่วงของปลายเดือนเมษายนที่ซัปโปโรนะคะ เพราะว่าซัปโปโรเนี่ยเขาก็ยังบานอยู่ที่ 27 เมษายนถึง 4 พฤษภานะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วซัปโปโรเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือว่าเหมือนอากาศมันอุ่นขึ้นนะคะ ก็เลยซากุระก็เลยบานเร็วขึ้นประมาณสัก 2-3 วันนะคะ ก็ถ้าใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็ถ่ายรูปมาแชร์ให้พวกเราเห็นกันบ้างนะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้ค่ะว่าที่ไหนบานแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ